ไม่ไปถอยมาถอยมา จับไว้จับไว้เฮ้ย เฮ้ย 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 แฟงจับไว้จับไว้จับไว้กูกันกูกันให้กูกันให้กูกันพวกมันให้ มันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามา เฮ้ย เฮ้ยอยู่นิ่ง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหนวะ จับไว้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  โทษเหมือน Mr. frank ได้เปรียบเรื่องการต่อสู้มากกว่าคนนะ ไงพี่แฟงยึดไว้ยึดไว้ยึดก่อนไว้เพราะมันนิ่งแล้วทุกคนมันนิ่งแล้ว
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะทุกคนก็เมื่อเช้าเนี่ยผมเนี่ยกำลังจะตื่นแล้วก็ไปทำธุระนะพอดีเพื่อนใหญ่โทรมาหาผมเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเพื่อนวันเนี้ย ลงมาช่วยหน่อยดิพอดีว่าเจอคนตัดหัวเนี่ย
อาละวาด
แม่งโคตรอาละวาดเลยมันชอบทำร้ายชาวบ้านหรือว่ามันชอบแบบล้าลานคนอื่นเขาแบบเนี้ย
ใช่ จริง
เดี๋ยวเรื่องการเป็นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนเนี่ยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ
ครับทุกคนซึ่งแรกๆทุกคนนะผมเข้าป่าทุกคนไปเจอมันเป็นป่าที่แบบว่าเป็นแนวชายแดนนะคนนะซึ่งมันอะถือขวานตอนแรกผมคิดว่าเป็นคนแบบมาหาฟืนหาไม้ใช่ป่ะแต่มันไม่ใช่ทุกคนมันมีพฤติกรรมแปลกประหลาดทุกคนซึ่งมันอะมีถุงวันก่อนผมเจอมันถุงถือถุงสีขาวอะไม่รู้เป็นย่ามหรือกระสอบนะแล้วก็มีคราบเลือด
อ๋อ
Mr. frank
ที่
มาดๆเลยอะ
ไม่ที่ดูจากกระสอบที่ลงคลิปไปนะ
ใช่
น่าจะเป็นหัวอะไรสักอย่างแต่เราการันตีไม่ได้นะ
เหมือนใช่ไหม ใช่เราไม่เจอข้างในมันหนีไปก่อนมันตามตัวมันไม่ทันทุกคนซึ่งมันเร็วมากในป่าผมคิดว่าเป็นพวก
เราการันตีไม่ได้
รับจ้างตัดหัวทุกคนซึ่งมีความเชื่อว่าคนพม่า
อ๋อ ใช่ใช่
เอาพวกหัวพวกนี้ไปทำสะพาน
ใช่
วางตอหม้อ
ใช่
ใช่นะ
ใช่คือการทำสะพานเนี่ยผมจะบอกให้คือถ้าใช้หัวมนุษย์เนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อนนะ
จะทนใช่ไหม
มันจะทำให้ทนแล้วก็มันจะทำให้สะพานนั้นอ่ะคือแบบว่าดี
เหมือนต้องเอาอะไรไปแลกอย่างเงี้ยเอาชีวิตเอาหัวคนไปแลกอย่างเงี้ย
อะไรแบบเนี้ย ใช่เอาอะไรไปแลกนะทุกคน ถ้ายังไงก็วันนี้ผมมาพร้อมแล้วเพื่อนใหญ่ก็น่าจะพร้อมก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ติดตามให้เพื่อนใหญ่พี่แฝด
มีพร้อมนะ
V1 V2 แล้วก็ทั้ง YouTube
ขอบคุณมากครับผม
ทั้ง2ทางแล้วก็ทาง
เพจ Facebook
เพจ Facebook ด้วยนะครับทุกคนถ้ายังไงเป็นกำลังใจพวกเราทุกๆคนในการทำคลิปต่อไปนะให้พี่ๆ FC ได้ดูแล้วก็ ผมขออย่างเดียวนะพี่ๆ FC ดูคลิปเนี่ยคือไม่ต้องคือไม่ว่าจะเป็นคลิปผมหรือคลิปเพื่อนเนี่ยอย่ากดข้ามโฆษณาทุกคนก็ถือว่าเป็นใช่ถ้าไม่กดข้ามโฆษณาก็ถือว่าเป็นการ
เพื่อส่งเสริมเราใช่ปะ
support อีกทางหนึ่งนะให้เราเนี่ยได้มีรายได้ในการถ่ายทำคลิปไปสถานที่ต่างๆทุกคนถ้าพร้อมแล้ววันนี้ก็ไม่อยากจะพูดมากนะทุกคนผมไปกันเลยผมจะไปบู๊กับมันให้ได้เลยว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนคือพร้อมที่สุดก็คือต้องมีมีดที่คมมากๆไปต่อสู้มันนะครับไป
support เราใช่ครับผม ไป ตามพี่แฟรงค์
ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยใหญ่เมื่อกี้อ่ะ
มาตามมา
เหมือนแบบว่าจะได้ยินเสียงอะไรอยู่นะ
ใช่เหมือนไอ้ฟันไม้อยู่ได้ยินไหม
เหมือนมีคนฟันไม้หรือฟันอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ทุกคนซึ่งไม่รู้ว่า ผมอะไปเจอมันที่เดิมหรือเปล่าเพราะมันบอกไม่ถูกว่าไม่ได้แฟรงค์ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่าเพราะมันพวกเนี้ยมันลาดตระเวนหาตัดหัวคนไปทั่วพี่แฟรงค์ พี่แฟรงค์เดินไปฟังเสียงมานะ
ฟังที่ต้องฟัง โหดูต้นไม้ที่โคตรใหญ่อ่ะ
พี่แฟรงค์ตอนนี้พี่แฟรงค์อยู่แถวบ้านพี่แฟรงค์อะเจอพวกไอ้สมิงบ่อยไหม
สมิงอะเจอบ่อยช่วงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่หน้าแล้ง
หากินใช่ไหม
มันหากินสัตว์ที่ลงมากินน้ำไง
ใช่เหรอ
และน้ำที่มันลงมาหากินเนี่ยก็คือใกล้กับหมู่บ้าน
ใช่ป่ะแหล่งน้ำนะ
ใช่
ไม่ได้ยินไหมพี่แฟรงค์
ได้ยินดิ มา
เสียงสับไม้อะโคตรชัดเลย ที่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเสียงสับไม้มาจากไหนทุกคน มันลั่นป่าเลยนะพี่ พวกนายพรานบอกว่ามาตั้งแคมป์เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ผมได้พา Mr. frank มาผมซึ่ง Mr. frank เชื่อผมเป็นชายไง Mr. frank ก็เป็นแบบคนประเภทแบบว่าชอบบูบูชอบลุยทุกคนนะ
คือมันอยู่ในป่าลึกเลยเหรอเพื่อน
ใช่ถือว่าเป็นป่าที่ถ้ามันอยู่ไม่ได้เกินอ่ะมันจะทำให้คนเห็นง่ายไง
แล้วเราจะหามันได้ทางไหนเนี่ย
เนี่ยพยายามเดินตามรอยพี่
คือตอนเนี้ย เสียงตัดไม้ไม่รู้มาจากไหนแต่ดังที่สุดก็คือเสียงสัตว์นี่แหละ
ใช่ไง
พวกแมลงเนี่ย มันทำให้เราได้ยินเสียงไม่ค่อยชัด
เยอะหรอ เยอะหรอ
เออ เนี่ยเอ้ยเหมือนเป็นกับดัก
ไหน
อย่าเข้าใกล้นะเว้ย
ทุกคน
นี่
เหมือนเจอเป็นกับดักเหรอมันล่อมันดักพวกสัตว์ป่าเหรอไม่ใช่
น่าจะใช่เหมือนมันจะเป็นกับดักว่ะ
มันพวกดักไก่ป่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าไก่ป่ามันทำไมไก่ป่าน่ะมันไม่ใช่ไก่ป่าน่ะเขาจะใช้บ่วง
มันอาจจะ น่าจะ บ่วงใช่ไหม
ใช่
อันนี้ดักคนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยดีนะไม่เหยียบเมื่อกี้
ดีเดินข้ามมาทุกคนผมตอนแรกคิดว่าเป็นคน
ดูแบบเนี้ยเก่าๆแบบนี้เลยนะ ข้างล่างตรงเนี้ย
เป็นหลุมมัน
มันอาจจะมีอะไรเราก็ไม่รู้เนี่ยข้างล่างตรงเนี้ย
น่าจะเป็นพวกลวดหนามแทงขึ้นมาเลยนะ
ถ้าเป็นพวก ใช่ไง
อย่าไปเสี่ยงทุกคนอย่าไปเสี่ยงดีกว่า
อย่า
ไม่น่าเป็นกับดัก
โอ้โหดีนะผมเห็นก่อน
ใช่มีแฟงเห็นก่อนทุกคนมีแฟงเซนไหวมาก แต่ว่าก่อนผมมาผมไม่เจอกับดักมันไม่ได้แฟง
เฮ้ย
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินดิ
เสียงมันยิ่งใกล้เข้ามาขึ้นแล้วว่า Mr. frank
เฮ้ยเนี่ยมีร่องรอยการตัดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ใช่ไหมมันมีการฟันป่า
นะ มี
ให้เป็นทางเดินใช่ป่ะ
ใช่เหมือนฟันป่าทางนี้บอกว่าเหมือนจะเป็นทางนี้อ่ะ ใช่ป่ะ
โอ้ยอุ้มมา
ฮะ
ทางนี้เหรอ Mr. frank
อืม เหมือนจะเป็นทางเดินใหญ่ๆ ใช่ใช่
ทางเดินเหรอ
เหมือนมันจะเป็นทางเดินอยู่นะ นั่นนั่นนั่น
คน มีเสียงสับไม้ไหมสองสามรอบแล้วพี่นะซึ่งเรายังไม่สามารถรู้ว่าเป็นทางไหน มันดังมาจากป่าพี่ อย่างที่บอกคนตอนนี้ที่ผมเดินก็ไม่ใช่เส้นทางผมเดินประจำนะ ผมพยายามเดินแบบเลี่ยงๆมาเพราะว่า ผมคิดว่ามันไม่อยู่ที่เดิมแน่ทุกคน
ได้กลิ่นคาวๆยังไงไม่รู้อ่ะ
เป็นเลือดเหรอ
ได้กลิ่นคาว เนี่ย
ทุกคนบอกได้กินข่าวเลือดทุกคนนะ
ได้กลิ่นจริงประมาณทางเนี้ย
นี่เหรอนี่เป็นทางเดินไม่ได้แฟงเนี่ย ที่ผมพาไม่ได้แฟงมาก็เป็นเส้นที่ผมพามานะไม่ใช่เส้นที่ผมเดินประจำทุกคน
อันนี้เส้นไหนเนี่ย
เส้นที่เป็นทางป่ามากกว่าเดิมซึ่งผมคิดว่ายิ่งป่าเนี่ยมันยิ่งเป็นที่แบบ
อันนี้ทางป่ามากกว่าเดิมเลย
ซ่อนตัวมันได้แบบมากขึ้นอ่ะ ยูริเซีย
เตี้ยอยู่
นี่มันจะมีทางเดินไม่ได้แฟงเจ็บป่ะ
ถ้า ฮะ
ตรงนี้มันจะมีทาง
เราต้องหากันหลายๆทางว่ะ
แยกกันหาอย่างนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ย
ไอ้นี่มันคืออะไรวะเนี่ย
อะไรวะกันอะไรวะ
มันคือเหมือนกระลอนใส่หัวอะไรสักอย่างเปล่า
เฮ้ยเก็บไว้ใส่อะไรเปล่าวะทุกคน
ไม่รู้ว่ามันเป็นกระลอน
ผมไม่รู้นะผมว่ามันแบบเก็บไว้ เอาหัวมาใส่แล้วก็ แช่ไว้เปล่าวะไม่ได้แฟง
น่าจะใช่นะ
แช่กงแช่เกลือผมไม่รู้ว่าผมเดาทุกคนนะ
เนี่ย
ความน่าจะเป็ดนะทุกคนผมก็เดาทุกคนนะ แต่ป่ามันทึบจริงวะมันจะแฟง นี่แฟง ทำไมมันเงียบแปลกๆวะ
เอ้ยใหญ่ รู้สึกว่าตรงนี้มันโล่งๆเหมือนมันมีการอาศัยเลยเข้ามาดูดิ
ไหนเขาดูข้างหน้า
เนี่ยมันมีพวกถุงปุ๋ยด้วย
มันจะมีซุ้มกัน ใช่มันเป็นผักอาศัยไว้ทำให้มันโล่งจ้ะวะ
เนี่ย ใช่เป็นเหมือนเป็นที่นอนเลยตรงเนี้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
มี
เฮ้ย อยู่ด้วย
มา เฮ้ยพี่ เฮ้ยไม่ฟังระวังไม่ฟังระวัง ไม่ฟังระวัง เฮ้ยทุกคน เฮ้ยมันหนีไปแล้วทุกคนมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว เฮ้ยไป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  เฮ้ยเป็นพวกมันเหรอวะ Mr. frank
เฮ้ยใครวะใหญ่เนี่ย
เฮ้ยไหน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  เอ้ย
ไม่เสื้อดำเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไอ้นั่นแหละมันที่ขวานมันที่ขวานเดี๋ยวมันที่ขวานด้วยจ้ะมันที่ขวานเลยพี่ เฮ้ย
อยู่ด้วย
เดี๋ยวมาสองตัวพี่แฟงไหวบ่พี่แฟง
มันตั้งมาจะตีเยอะวะ อยู่ด้วยเฮ้ย
พี่แฟงไหวบ่พี่แฟง เฮ้ย
มันมีสองตัวเนี่ย
พี่แฟงพี่แฟงไหวบ่มันมาสองตัวพี่แฟง ออกมาออกมาก่อน แล้วมันจะล้อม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  ออกมาก่อนมันจะล้อมมาออกมาก่อน
โดนมันล้อมเนี่ยว่ะ ใครวะ
เนี่ยไอ้ชุดดำอะเนี่ยไอ้ตัวคนนั้นคนตัดคอแต่ตัวนี้กูไม่รู้มันได้ไงวะ
ไอตัวตัดหัวใช่ไหม
มันได้ไงวะพี่แฟง
ตัวช่วยมันหรือเปล่า
พูดเหรอที่ผมใช่กูคิดว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งว่ะพี่แฟง
เคยมีสี่ด้วยวะ เคยอยู่ก้อนหนึ่งดีที่ก้อนเลยวะ
เฮ้ยพี่แฟงระวัง ไปแล้วทุกคนไปหนึ่งตัวพี่แฟงเอามีดฟันไปทุกคนนะ เนี่ยคนเนี่ยไอ้คือขวานพี่แฟงคนนี้เอาที่ขวาน ระวังระวังระวังนะช่วงขวานมันยาวพี่แฟงระวังช่วงขวานมันยาวพี่ เฮ้ย แฟงช่วยกูด้วย กูไม่มีอาวุธ เฮ้ยผมขอช่วยพี่แฟงกันทุกคนนะขอช่วยกันนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำมาทำมาก่อนทำมาทำมาก่อนทำมาก่อน
ใหญ่มันล้อมพวกเราเว้ยใหญ่
ทำมาทำมาทำมา เชี่ยมีสองตัวพี่แฟง เอาอยู่วะมีมาสองมาสองเฮ้ย ทุกคน ตอนนี้มาสองตัวทุกคนนะซึ่งเราคิดว่าถ้าเรา เอาเนี่ย ไปแฟงไปเปล่า เฮ้ยเฮ้ย ไปแฟงระวัง เอาเลยเอาเลย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ตัวอย่างนี้
ไปเฮ้ย เฮ้ย
จับมันจับมันจับมัน
ไปแล้ว
จับมัน
เอา เอา เฮ้ย เฮ้ยระวังระวังขาระวังขาระวังขา ระวังขา เฮ้ย ไปไปถอยมาถอยมา จับไว้จับไว้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สู้ไหม
เฮ้ย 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 แฟงจับไว้จับไว้จับไว้กูกันให้กูกันพวกมันให้ มันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามา
ดูพวกมันไว้ดิ
เฮ้ย เฮ้ย อยู่นิ่ง
พวกมันนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหนวะ จับไว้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  ทนเหมือนวิ จะแฟงได้เปรียบเรื่องการต่อสู้มากกว่าคนนะ ไงพี่แฟงยึดไว้ยึดไว้ยึดก่อนไว้เพราะมันนิ่งแล้วทุกคนมันนิ่งแล้ว
กูว่าแล้วทำไมที่มันโล่งๆมันเป็นที่กบดานมันนี่หว่า
มันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้วพี่ ใช่ไงที่กบดานมัน
มึงมา
นี่แหละที่กบดานมันทุกคน มันเข้ามาช่วยหัวหน้ามันเหรอ ผมไม่ได้ผมเหยียบมือไว้ก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปทางระวัง
มันก็อยู่เคยอย่าป้าไปไหนวะ
ไประวัง
ที่อยู่
เอาขวานมันฟันเลยขวานมันฟันเลย เอาขวานมันฟันเลย
หยุดนะเว้ย
มันกล้าเข้าทุกคนมันก็ไม่กล้าเข้านะเฮ้ยเต็มหลังทุกคนเต็มหลังเลยพี่ เต็มหลังเลย ทุกคนมีแฟงฟันเลยทุกคนนะ มันแฟงทุกคนมันจะแฟงความฟันไปแล้ว มันแฟงตายเปล่าวะเนี่ย มันแฟง ตายเปล่า ตายเปล่า
แล้วมันตลกแล้ว
ทุบพี่เกิดไม่ได้ฟันใช่ป่ะ ทุกคนมาไว้มาไว้ทุกคนผมเหยียบมือไว้นะไม่ให้มันต่อสู้ทุกคนนะ เฮ้ยตรงนั้นจะฟื้นก่อนนะ
ไม่ฟื้น
มัดขาทุกคนนะ
หาเชือกให้น้อง
ทวันนะทวันเนื้อทวัน
นี่เลย
ผมลืมเอาเชือกมาจากกระเป๋าทุกคนเป็นเชือกที่ผมลงอาคมไว้ทุกคนนะ แล้วพี่แฟง
เราต้องมัดมันไว้
ใช่ เพราะมันจะสบแล้วทุกคนมันจะแฟงเอา ด้ามขวานกระทุ้งกระทุ้งทุกคนนะ เรียบร้อยแล้วพี่ หมดเยอะมากพี่แฟง ตรงนั้นหมดสลบแล้วทุกคนสลบแล้วทุกคนมันจะแฟงเอาขวานกระทุ้งตรงท้ายทอยมันเมื่อกี้
ไอ้ตัวนู้นน่ะโดนฟันหลังเต็มๆมากับขวานอะ
เหรอ
เออ
เหี้ยแผลเวอร์อย่างเงี้ย
ไม่รู้เวอร์ไม่เวอร์ไม่รู้
แฟงรีบมัดทุกคนนะเพื่อจับตัวไป มัดไว้ทุกคนนะ
เดี๋ยวต้องมัดอีกตัวนึง
คน สลบทั้งคู่นะพี่ มันเป็นสลงพม่าเลยพี่แฟรงค์ ใช่ป่ะ มันพวกสลงพม่าเลยพี่แฟรงค์ หมดเยอะมากโหทุกคน มัดเข่าไว้ไม่ให้มันหนี ที่กบดานมันทุกคนนะพื้นที่มันทำเตียนโล่งเลยพี่ดูดิ โล่งเลยอะ แล้วก็มีพวกกิ่งไม้อะสามารถบังแดดบังฝนได้พี่โดยที่มันไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครเห็นเลยพี่เพราะว่าตรงนี้เป็นป่าทึบนะ เป็นป่าทึบพอสมควรทุกคนซึ่งผมพา Mr. frank มาครั้งนี้ถือว่า เจอที่กบดานมาทุกคนนะ
โดนมันทุบหลังไปทีนึง ดู
เจ็บเปล่าพี่แฟรงค์เจ็บเปล่า
เจ็บดิ
นี่ก็โดนมันไอเอามีดอะมีดของไอตัวนั้นมันกระแทกมันตรงฟันตรงแขนแต่ว่า พยายามกระแทกตัวเข้าไปหามันนะเพื่อให้แรงมันกระแทกน้อยที่สุดอะ
ดูอาวุธที่มันใช้ดิ
พี่
ดู เป็นของเก่าทั้งนั้นเลย เนี่ย
โอ้ยพี่
แม่งโคตรอันตรายเลย โอ้ย
มัน
ทุกคนมันไม่ง่ายเลยนะที่ต้องมาสู้ไอ้ตัวเนี้ยผมโดนทุบหลังไปครับทีหนึ่งเต็มๆอันนี้ก็สลบไปเลยตัวเนี้ย
นี่ละ ดีที่คนผมว่าเราสองคนก็มันจะมีของดีป้องกันตัวนะ เหมือนแบบเราพยายามแบบว่า
มีอยู่แล้ว
save ตัวเองเหมือนกันนะเหมือนพวกมันไม่ได้มีอาคมนะแต่ว่าพวกมันมีพวกใช้กำลังมากกว่านะ
คือพวก PFC อาจจะไม่เคยเห็นนะ มันเป็นของดีติดตัว
ติด ใช่ป่ะ
ใช่ที่แม่เราใช่เป็นผ้าถุงแม่เราเนี่ยสำคัญมาก
เป็นของพ่อของแม่เหรอ เอาถุงแม่แล้วก็ฟันใช่ป่ะเมื่อกี้
ใช่ มีผ้าถุงแม่แล้วก็ฟันเป็นผ้าถุงที่
ใช่ทุกคนนี่คือความลับของมิสเตอร์แฟรงค์ที่ทำให้อยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะคนนะ
มี ใช่ คือมันจะป้องกันไอ้พวกเนี้ยพอเวลามันมาเนี่ยเหมือนมันฟันเราแต่เราไม่เจ็บสักเท่าไหร่
เฮ้ย
ไม่เป็นไรให้มันลุกไปให้มันลุกไป
แฟรงค์มันลุกมันลุกมันลุกแฟรงค์มันลุกมันลุก
มันลุกมันได้แค่ลุก มันได้แค่ลุก ขามันดิ้นไม่ได้ขามันดิ้นไม่ได้ปล่อยมัน
เฮ้ย
อย่าให้มันจับมีด
เฮ้ย
อย่าให้มันจับมีด
เฮ้ย เฮ้ย
หยุดนะเว้ย
แล้วดูมันหนีไม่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 หนี
มันจะหนีเหรอ
ตีเลยตีเลยไม้ตีไม้ตี
มันจะหนีเหรอ
เห็นไหม
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะ อ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อ
หยุด
ไม่ใช่
จับมันไว้จับมันไว้ ไม่เราต้องทุบร่างมัน
ระวังระวังระวัง มีแข็งแม่งมั้งฮะ
เอาไม่วางไกลๆเอาไม่วางไกลมันชอบทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเนี่ย
แทงคู่กันทุกคนนะคือให้มันกลัวบ้างทุกคนนะ เอาไงวะพี่แทงถูกตำรวจปะ
ต้องส่งตำรวจอะ นู่นก็สลบ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันมาไงแล้วตำรวจจะหาว่าเราบ้าเปล่า
เราไม่ได้บ้า มันอะทำให้ชาวบ้านเนี่ยดูก็ลูกก็ร้อนมันดิ
ใช่ไงมันขโมยมาหรือเปล่า
ทั่วไปหมดเลย
มันขโมยมาหรือเปล่าทุกคน
มันเอาไว้ใส่อะไรวะ เอาไงดี
จับมันไปมัดกันปะ
จับไปมัด
ใช่เดี๋ยวไปเอาเชือกมาก่อน
เราต้องเอาเชือกแล้วก็มัดมัน
ทำไงวะให้มันสลบก่อนเหรอ
คือตอนนี้ มีวิธีหนึ่ง ถือไว้เดี๋ยวมัดมันผูกไว้
โอ้ยต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ ผูกไว้
เพราะว่าต้องไปเอาเชือกทุกคนเราไม่เอาเชือกมาพี่นะ
เราไม่รู้ว่าเราจะมา จับตัวมันได้ไง
คือเรากะว่าจะมาแค่ขัดขวางมันแต่ว่ามันจู่โจมเข้ามาก่อนทุกคนนะมันเปิดฉากเข้ามาก่อนเลย
ใช่มันมาฟัน
มันเปิดฉากเข้ามาแบบบุกเข้ามาว่าจะฟัน Mr. Frank ก่อนเมื่อกี้พอดีหันมาเจอทันไม่งั้นแย่นะพี่ มันน่าเจ็บจากบาดแผลที่มันจะแฟงไอเอาขวานฟันมันเมื่อกี้ทุกคนในตัวนั้นใช่ปะ ล้มแล้วส่วนตัวนี้มันจะโดนกระทืบทุกคนนะ โดนกระทืบล้มเลยพี่ คนผมยืนเฝ้าอย่างนี้ไว้ก่อนนะ Mr. frank จะเอาตัวนั้นไปมัดก่อน คือทุกคนมันไม่ได้มีวิชาต่อสู้เก่งมากมายแต่ว่ามันใช้อารมณ์แบบว่าใช้อาวุธคู่คนอื่นมากกว่าทุกคนนะ เฮ้ยเงียบ เงียบ โอ้ยมึงเงียบ มา เฮ้ยเฮ้ยแทง
หยุดนะเว้ย
แทงแม่งเลยแทงมือมันอะ แทงมือมันเลย
มันไม่มีแรงแล้วตอนเนี้ย มา นี่ เลย มา
แรงหมดอะผมว่ามันก็น่าจะแย่พอสมควรเลยพี่
มา
เฮ้ย
มึงดื้อมึงดื้อเหรอมึงดื้อเหรอมึงดื้อเหรอ อ๋อ มึงดื้อเหรอ ลุก
มันแย่มันแย่แล้วมันแย่ ก็คือ สันหลังหักแม่งกันนะ
เดี๋ยว
มันทำคนไปร้องได้เยอะ กูเค้นจะเค้นไหมเค้นแบบว่า หัวเป็นของใครกันแน่
เดี๋ยวมัดมันก่อน มัดมันก่อน กระตือรือร้น
แปลว่าอย่าเสียงดังใช่ไหมอย่า
มึงอย่าเสียงดัง
แค่
โอเคgood
เอาจัดมันจัดมันมาเลยไปแฟงมาเลยไปปะให้ช่วยปะ
เดี๋ยวต้อง
ไปปะ
ไว้
แฟงแบบแรงเยอะมากเลยพี่ กระตื้นเลยกี้
อะไรอยู่เนี่ย
กระตื้นเลยกี้
มา ไอตัวนี้มันรั้นเหรอ
เนี่ยตัวไอ้คนตัดหัวเนี่ยคนนี้หัวนะไอ้หัวโจกเนี่ย เป็นคนที่นำพวกมาตัดหัวกูว่านะไอ้ตัวเนี้ย
ใช่
มันไส้ เหี้ย ทำพวกไว้เยอะเฮ้ย Mr. frank มีด มีด ต่อยมันต่อยมัน เฮ้ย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  มันหนีมันหนีมันแทง
ด้วย ไม่อยากกูแทง มา
มันกลัวมันคนมันก็กลัวนะมันก็กลัวนะทุกคนมันก็กลัวนะ มันกลัวโดนแทงนะ
ไป
ทำคนอื่นไม่เยอะที่พวกกูทำมึงมั่งมันกลัว
นั่งไม่งั้นกูแทงนะ รอบเนี้ย
เข็นแม่งเลยวะเข็นประวัติแบบว่าเอามีดเฉือนเลยวะ
มีดต้องไว้ห่างๆจากมัน
ห่างๆเมื่อกี้พาไปวางข้างมันไงมันจะคว้ามีดมาแทงเราเมื่อกี้
ไอตัวเนี้ย มันน่าจะเป็นหัวโจก
ใช่อันเนี้ย พี่ตอนนี้คือ เราไม่รู้ว่าจะ ทำไงต่อนะทุกคนนะคิดอย่างเดียวคือมัดมันไว้ แล้วก็จะเค้นมันก่อนว่าหัวไอ้ผมเจอเมื่อวานที่ผมเจอกระสอบอะ เป็นของใครแต่ว่ามันผมไม่รู้มันพูดไทยหรือเปล่านะทุกคน มันสื่อสารไม่ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่
มันไม่รอดแน่ เดี๋ยวเราต้องเค้นหาความจริง มันสลบแล้ว เงียบ
มันเงียบไง โอ้ยเค้นมันยังไงดี
รอให้มันตื่นก่อนนี่
ไม่รู้มันสื่อสารหรือเปล่ามันพูดไทยหรือเปล่าเราไม่รู้เลย
ดูที่เหงื่อแตกเต็มตัวเลยนะ
Mr. frank ก็แย่ทุกคนดูดิ
ต่อสู้มันแล้วแย่มากเสียแรงเยอะเลย
เพราะว่าแรงมันเยอะทุกคนแต่ Mr. frank เหมือนจะมีของดีติดตัวผมเข้าใจนะผมเพราะผมเหมือนรู้สึกได้ว่า
ใช่
Mr. frank อะ มีของดีเพราะมีดที่มันฟันหรือว่าขวานมันฟัน Mr. frank อะ โดนแต่ไม่
มึงดู
เข้าโดนแต่ไม่เข้าเลยพี่
มึงคิดมึงจะตัดหัวคนได้ง่ายๆเหรอถ้ากูมา
มันดิ้น
ให้มันดิ้นไป ถ้ามันหลุดเมื่อไหร่มันโดนเราแน่นอน
นิ่ง นิ่ง
อันเนี้ยน่าจะเป็นลูกน้องมัน
ใช่มันแบบเอามาให้มันช่วยแบบมันได้ราคาจากค่าหัวไงมันได้เงินไง
แสดงว่าน่าจะเป็นพม่าไอ้คนเนี้ย
ใช่ดูสลงก็รู้แล้วนะ มันได้เงินจากค่าหัวก็เลยแบบ จ้างคนมาได้ไง
ใช่
แล้วก็น่าจะแพงพอสมควรนะผมว่านะ แต่ถ้ามันเอาไปผิดจริงนะ
เอาไงดีมัดมันไว้แบบนี้ไหม
แล้วมันจะดีป่าวะ
ให้มันอดข้าวอดน้ำตายไปแม่งเลย
แล้วแต่ไม่แฟง
เอาไง
แต่ว่าเนี่ยคือการสั่งสอนที่แบบ ให้มันเจ็บพอสมควรนะแล้วให้มันหนีกลับไป ยังไง คิดว่าไง
เนี่ยกูมาสอนมึงนะเว้ย วันหลังมึงอย่าไปทำให้คนเดือดร้อนอีก มึงด้วย วันนี้กูจะให้โอกาสพวกมึงแต่กูไม่ให้มีดพวกมึงกลับ
ขวานยังไม่ห้องกลับนะ
ไม่ให้
ไม่กลับตัวเปล่ามันทำให้หามาแล้ว
มึงอย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอีก กูจะให้ชีวิตพวกมึง เงียบ
จะตั้งไหนอะตั้งไหนแบบเท่เลยอะ ว่าผมบอกจะเป็นระวังนะ ถึงว่าใจมันได้ใช่ป่ะ ไม่แฟง
คือตอนเนี้ย
ชัวร์ใช่ไหม
มันเองก็หมดแรงพอสมควรอะ ให้โอกาสมัน
ให้โอกาสพวกมึงนะ ซึ่งเราถ้าเราเอาลากตัวไปในชุมชนอาจจะเดือดร้อนมากกว่านี้ทุกคน
เดือดร้อน
ใช่ถ้ามันหลุดไปทีเราแย่นะใช่ไหมพี่แฟรงค์
ไอ้ตัวนี้มันเจ็บ
ถ้าลากตัวไปหาตำรวจหรือว่าเงี้ยผมว่าเดือดร้อนแน่เพราะมันจะเอาวิ่งอาจจะวิ่งหนีเราแล้วก็เราอาจจะจับตัวไม่อยู่ แล้วอาจจะทำให้ สร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนละแวกนี้อีกทุกคนนะ
ใช่
ผมไม่กล้าเสี่ยงทุกคนนะ
รอบนี้
ได้สั่งสอนมันได้ทำให้มันรู้ว่าเราไม่อยากให้มันเข้ามามึงกลับไปประเทศมึงเลยนะมึงกลับไปนะ
กลับไปเลยนะที่มึงอยู่
มึงรีบกลับไปนะไอ้สัตว์
ไป กูให้โอกาสมึง
บอกมึงไป
ไป
ไป เฮ้ยเชือกมัดขาไว้พี่แฟรงค์
ไม่เป็นไร
มันไปไงนะ
ให้มันทรมาน
ไป
ให้มันทรมานบ้างมันจะได้รู้ ต่อไปมันจะได้ไม่กล้ามาทำกับคนอื่นแบบนี้
มึงว่ามันจะยอมไหมพี่แฟรงค์
ไม่รู้มันยอมไม่ยอมไม่รู้แต่วันนี้เราสั่งสอนดูทุกคนของที่มันไอ้นี้ดิ
อาวุธที่มันพกมาทุกคนเหล็กล้วนๆไม่ใช่แฟรงค์เฮ้ยที่กูเจอ
ใช่
ไม่ใช่ตัวเดียวกันนี่
อันนี้มันขวานอะไรอ่ะ
ขวานที่กูเจอมันเป็นด้ามไม้
อันนี้มันขวานเหล็ก
คนละตัวกัน
น่าจะคนละตัวหรือเปล่า
เยี่ยมีมากกว่าหนึ่งตัวมากกว่าสองตัวนะ
ใช่
แต่ว่าไอคนที่ชุดดำมันมีมากกว่าหนึ่งตัวทุกคน
ชุดดำอะนะ
ใช่มันต้องมีมากกว่าหนึ่งตัว
แสดงว่า
แต่กูเจอครั้งก่อนมันไม่ใช่ขวานนี้เป็นขวานด้ามไม้ไม่ใช่
ไอตัวนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ยังกลับไปหาพวกเหรอเนี่ย มันกลับไปตามพวกเหรอ
มันน่าจะกลับ ไม่รู้ว่าตามพวกแล้วอะแต่มันเจ็บสาหัสอะ
เพิ่งสังเกตผมเพิ่งสังเกตขวานตอนแรกไม่สังเกตเลย ยังเพิ่งสังเกตว่าเป็นด้ามเหล็ก มันก็เป็นด้ามไม้ทุกคน
เอาชิบหายแล้ว
ไงดีวะ
และตัวนี้ตัวอื่นแน่นอน
ใช่อาจจะไม่ใช่ตัวเดียวกัน
แล้วทำไมมันปีเข้ามาทำร้ายกูวะเมื่อกี้
ก็มันรู้ว่าเราเป็นชาวบ้านไง
หรอ
มันรู้เป็นชาวบ้านมันจะมาตัดหัวมึงเมื่อกี้แต่ว่าเราเห็นมันก่อน
ใช่
ถ้าเป็นชาวบ้านอาจจะกลัววิ่งหนีใช่ไหมอาจจะไล่ตามแต่นั้นเราสู้กับมันไง สู้มันปุ๊บมันก็ต้องหนีอ่ะเพราะว่ามันเกินคาดอ่ะมันคิดเราจะไม่สู้หรือเปล่า
ประมาณเนี้ย
เอาไงดีวะ
ก็ต้องกลับอย่างเดียวอะ ทางที่ดีนะ
เก็บอาวุธเก็บอาวุธดีวะ
เก็บอาวุธเอาของมันกลับให้หมดทุกคน เราจะไม่ให้เหลือ
เก็บอาวุธ
ให้พวกชั่วเนี้ยมันทำร้ายคนอีกนะครับ
ช่วยพี่ละ
ดูของมันดิ
ครับเดี๋ยวผมกับแฟนขอรีบกลับก่อนเพราะไม่รู้ว่าจะหาพวกมาเพิ่มหรือเปล่า
ไป ใช่ไง
แต่ว่าเราจะไม่ยอมให้มันเข้ามาแน่ๆนะทุกคนเราต้องขัดขวางทุกคนนะ
ไม่ไม่ไม่
ไปแฟนกลับไป
ไปกันดีกว่าถ้ายังไงก็ทุกคน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันเพื่อนใหญ่โทรมาหาผมอีกครั้งหนึ่งนะถ้ามันสร้างเรื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาหาเพื่อนอีกนะยายถ้ามีอะไรโทรมาได้ตลอดเลยนะ
ใช่อยากให้มันจะแฟนช่วยเพราะจะเป็นมีของดีทุกคนนะ
ได้ทุกคนถ้ายังไงก็คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้แหละผมเองก็สู้รบกับมันจนเหนื่อยหอบเหมือนกันนะ
เหนื่อยแฟนเหนื่อยไป
เหนื่อยมากคน
รีบกลับก่อนเดี๋ยวมันร้อนมาอีกเหมือนเมื่อกี้
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนครับ